สมยี่ห้อสภาน้ำเงิน มงคลประธานบิ๊กเกรียงบุญส่งนั่งรองพันใหม่โวยไม่อิสระ
อืม
ทั้งสามท่านก็หน้ากระดานเรียงหนึ่งฮะยกมือไหว้เมื่อวานนี้ฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่บนหน้าหนึ่งทุกฉบับฮะ สยบศึกกัญชาถอยออกพรบ ตกลงก็จะไม่เอากลับไปเป็นยาเสพติดนะฮะแต่จะมีกฎหมายออกมาควบคุม ก็เป็นไปตามแนวทางที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ย แสดงจุดยืนแล้วก็เรียกร้องก่อนหน้านี้ครับ อนุทินปัดปฏิญญาเขาใหญ่ ป้อมเปิดตัววันโต้สาขาเพื่อไทย แต่ก็ผลโหวตวุฒิสภาชุด สิบสาม มงคลประธานหัวใจสีเหลือง นั่นเป็นสกู๊ปบนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์ นะ ประธานหัวใจสีเหลือง
อืม
นี่สำนวนข่าวฮะ
ค่ะ
นะแม้แต่เป็นภาพขาวดำไงเลยไม่เห็นเป็นเสื้อสีเหลือง
ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ใส่เสื้อเหลืองกันเกือบทั้งหมดนะเกือบจะทั้งหมดค่ะ
นะ ในที่ประชุม สภาวุฒิสภาเมื่อวานนี้นี่ไง
ค่ะ
นะเหลืองเกือบหมดฮะ
ค่ะ
นะ มีใส่สูทสีเขียวก็มีคุณนันทนา
ชมพูอ่าชมพูก็มี
สมัครชิงประธานวุฒิด้วย
ค่ะ
นะ ก็ปรากฏว่าลงคะแนนกันเสร็จสรรพ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มพันใหม่เนี่ยก็ได้สิบเก้าคะแนน
อืม
นะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีเยอะกว่านี้นะแต่เสียงหายไปไหนหมดไม่ทราบ
ค่ะ
นะ นี่เป็นบรรยากาศการหย่อนบัตรหลังจากโหวตแล้วจากนั้นก็นับคะแนน นะก็ได้ดูบรรยากาศไปแล้วเมื่อวานนี้แต่เห็นว่าใส่เสื้อเหลืองกันเกือบหมด
ค่ะ
นี่คุณหมอสวนางฟ้าที่เป็นข่าวอื้อฉาว นะเมื่อวานนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ถูกจับจ้องมองฮะ นะคุณหมอเกตเมื่อวานนี้ นี่ มงคลประธานหัวใจสีเหลืองเพราะว่ามีการกล่าวชัดเจนนะฮะ ในการแสดงวิสัยทัศน์นะ
ค่ะ
นะ ทำเพื่อชาติและแผ่นดิน นะ แล้วก็ยืนหยัดเดินหน้า ให้วุฒิสภาเนี่ยทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะ เป็นการประนอมอำนาจเป็นสภาประนอมอำนาจ
อืม
มีตัวแทนกลุ่มต่างๆเข้ามา
ค่ะ
นะ นี่ประธานหัวใจสีเหลือง นะอันนี้บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ฮะ